ถ้าเป็นสิ่งที่ทาเคยะต้องการ เรนน่ะ ไม่ว่าอะไร
ถ้าเป็นสิ่งที่ฉันต้องการไม่ว่าอะไร
เดียสอลวนรักจากฟากฟ้า
どうしてだかわかりません。わからないわからない。理由なんか後付けて後付け後付けて、あなたに惹かれて私のときめき回路曲がり出した。真面目なのではなくてきっと素直になれないだけ。あなたが望むことはすべてわかります。I'm your slave. あなただけは特別だから何でも言ってください。 I'm your slave. あなただけを守るために私はここにいます。
ชอบกลิ่นของ ทาเคยะจังเลย
กลิ่นงั้นเหรอ ทั้งสบู่ ทั้งแชมพู ก็ใช้เหมือนกัน
เหมือนก็จริง แต่ว่า หอมมากๆเลยล่ะ
สิ่งที่ฉัน ต้องการ ไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนี้
ฮะ ไม่ใช่อะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ของแบบนี้น่ะ ที่จริงมันต้องเกิดจากความรู้สึกของทั้งสองฝ่าย
ไม่เคยเข้าใจในความหมาย
ไหนท่านบ้างละ หน้าที่บ้างละ แบบนั้นน่ะ เล่นพูดแต่เรื่องที่ไม่เข้าใจ แบบนั้น มันไม่แปลกเลยหรือไงอ่ะ
สิ่งที่เรนทำไปเมื่อกี้เป็นเรื่องที่ห้ามทำเหรอ
คงงั้นน่ะ
ถ้าทาเคยะต้องการแล้วก็เข้าใจแล้วล่ะ จะไม่ปรนนิบัติอีกแล้ว
เออ เออ
ถ้างั้น เรนขอตัวนอนแล้วนะ ราตรีสวัสดิ์ทาเคยะ
เออ ก็เพราะว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวยังไงล่ะ
ไม่ได้ดั่งใจเลยล่ะค่ะ ถ้างั้นจะไปแล้วนะคะ
จ้า ไปเถอะจ้า
คุณยายคะ ให้หนูเป็นคนทำเองเถอะค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอกนะ
ไม่หรอกค่ะ ยังพอจะมีเวลาอยู่บ้างเหมือนกันค่ะ
อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร งานของหนูน่ะก็คือไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ค่ะ คุณตาคะ เดี๋ยวให้หนูเป็นคนรดน้ำต้นไม้เองเถอะค่ะคุณตา
นี่นะ ฉันทำเพราะชอบต่างหากล่ะ
ค่ะ
จะขอรับไว้แค่ความรู้สึกก็แล้วกัน ขอบใจมากนะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งค่ะคุณยาย
<laughs> ส่งเสริงอะไรกันจ๊ะ ไม่ไหวเลยนะเด็กคนนี้ ไม่ลืมอะไรแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะค่ะคุณยาย
แล้วภาชนะล่ะจ๊ะ
ค่ะ
โอ้ยได้ยินว่าหลังเที่ยงฝนจะตกซะด้วยสิ แล้วล่มล่ะ
หนูเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
งั้นก็เดินทางดีๆนะจ๊ะ
หนูไปก่อนนะคะคุณยาย เฮ้ย ก็ไม่ใช่ว่า host family ที่ไปโฮมสเตย์จะไม่มีหน้าที่ให้ช่วยเหลือสักหน่อย แต่นี่นะกลับไม่ยอมให้เราทำอะไรเลยด้วย ไม่ได้ดั่งใจเลยค่ะ ทั้งๆที่อุตส่าห์ถามเหมือนกันทุกเช้าแท้ๆ คุณยายนะคิดว่าฉันไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยหรือไงกันนะ ถ้าเป็นพวกกระเปิ๊บกระป๊าบอย่างคุณเรนก็ว่าไปอย่าง เฮ้ย ทั้งที่มีไฟในการทำงานถึงขนาดนี้แท้ๆ เลยนะคะ
ทาเคยะเร็วๆหน่อยไม่ได้เหรอ
ก็เร็วอยู่นี่ยังไงเล่า
งั้นฉันกับเรนไปก่อนนะ
เรนน่าจะรอทาเคยะ
ปล่อยเขาเถอะตามใจมากไปเดี๋ยวก็เคยตัวกันพอดีอะ
ตายแล้ว
ทำไมมิวถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
ไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วค่ะ แค่บังเอิญผ่านมาทางนี้ต่างหากละคะ คุณเรน ทั้งที่เป็นเดียสแท้ๆนะคะ แต่ว่ากลับทิ้งนายท่านเอาไว้แล้วก็รีบไปก่อนแบบนี้นะ อุ๊ย ต่อให้ไร้จิตสำนึกก็ต้องมีขอบเขตนะคะ
ไร้จิตสำนึก
ค่ะ ไร้จิตสำนึกเลยล่ะค่ะ พวกเราเดียสทุกคนนะคะ เวลาที่นายท่านกำลังจะออกไปข้างนอกก็จะต้องออกไปส่งให้ถึงชานบ้านนะ แล้วเวลาที่ไปด้วยกันก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วเดินตามอย่างสง่าผ่าเผยแบบนี้ด้วยนะคะ ผ่าเผย
อย่ามาเอะอะหน้าบ้านคนอื่นเขาแบบนี้จะได้ไหม
ในสุภาษิตก็มีอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะคะ ก็อย่างเช่นเข็นครกขึ้นภูเขา
เสด็จออกมาได้แล้วเหรอ
หรือไม่ก็หนทางให้เป็นเข็มอะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ
แล้วทำไมมิวถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
พวกเราเดียสทุกๆคนน่ะ
เอ๊ะ เก๋อ
รอเดี๋ยวก่อนสิคะ เรื่องที่ดิฉันพูดน่ะมันยังไม่ทันจะจบเลยนะคะ
กะ
เราอุตส่าห์ได้ไปโรงเรียนพร้อมกันทั้งทีนะ
ก็แค่บังเอิญเจอกันที่นั่นเท่านั้นเองนี่
ไปดื่มกาแฟตอนเช้าที่ห้องเตรียมอุปกรณ์วิทยาศาสตร์กัน ไม่ดีเหรอจ๊ะ
เอ๊ะ ฮ่าอย่างเธอเนี่ยนะ ว่าแล้วเชียวว่าจำเป็นจะต้องฝึกฝนใหม่ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะ
มิวน่ะกำลังโกรธเรื่องอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ
คุณเรน เป็นเพราะคุณนั่นแหละค่ะคุณเรนก็เป็นเพราะคุณเป็นอย่างนี้นะสิคะถึงได้ทำอะไรไม่ได้เรื่องเลย
ไม่เข้าใจคนพวกนี้เลยจริงๆนะให้ตายดิ
เมื่อคืนน่ะมีเรื่องอะไรกันเหรอ
ทำตัวให้มันได้เรื่องกว่านี้หน่อยจะได้ไหมมีความภาคภูมิใจในความเป็นเดียสบ้างสิคะโอ้ยไม่ไหว
บะ ไม่มีอะไรหรอก
ไม่ไหวแล้วจริงๆ
เฮ้ยทาเคยะคุง
อะไรแล้ว
ของที่ขอยืมไปตั้งแต่ตอนนั้นยังไงล่ะ นี่ไงออกยอดสถานปฐพี
อ๋อ
โอ้โหเจ๋งสุดยอดจริงๆเลยนะขอบอก โดยเฉพาะตรงฉากที่มีสาวทรงโต100 คนนั่นแน่
อืม เจ๋งจริงๆด้วย
ทำไมถึงได้ตอบแบบไร้อารมณ์อย่างนั้นล่ะ ก็เป็นคนเชียร์ให้ดูเองไม่ใช่หรือไงอ่ะ
เออ อืม อย่างนั้นหรอกเหรอ จะยังไงก็ช่างเถอะนะ
ทาเคยะ
เออเออ
ตรงขอบตาดำมากเลยนะ
เฮ้เรนจังอรุณสวัสดิ์
นอนไม่พองั้นเหรอ อรุณสวัสดิ์โออิโกะ เมื่อคืนก่อนก็ไม่ได้นอนดึกมาก จนถึงกับต้องเป็นแบบนี้เลยนี่
ไปไกลๆเลยไปเย้ย แกก็ด้วยอ่ะโถ่ย
ทาเคยะ
อ๋ออรุณสวัสดิ์เรนจัง
เดินอีกคุฮาระแกล้งอีกแล้วเหรอ แย่มาก
ไอ้นั่นน่ะ ทำไมถึงได้นิ่งขนาดนั้น
เป็นยังไงบ้าง
สบายดี
ได้นะ
โดนแกล้งหรือเปล่าอะ
เป็นไงบ้างอะฮะ
เด้อบอกว่าเป็นอะไรอ่ะ
มิวจังอรุณสวัสดิ์ อะไรกันน่ะเช้านี้มิวจังแปลกจังเลยนะว่ามา
เฮ้ยเหม็นเข้าใจจริงๆเลย
ทาเคยะ วันนี้พลังของนายให้ความรู้สึกแบบผู้ใหญ่จังเลยนะ ว้าวว้าวว้าว
โอ้โหโหโห
เพราะฉะนั้นแล้วนะจ๊ะ ประโยคนี้ควรแปลว่า กลิ่นอายอันหวานซึ้งและขมขื่นนี้นั้น ได้ทำการเปิดประตูแห่งสัมผัสของรอดดี้อย่างร้อนแรงนะ ถึงจะดีที่สุดเลยแล้วนะจ๊ะ เอาละจ้ามิวจังต่อสิจ๊ะ เอามิวจังเป็นอะไรเหรอ อ๋อหรือว่าคิดจะแกล้งทำเป็นไม่สนใจอาจารย์อย่างนั้นเหรอจ๊ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
เหงอ
ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียวว่าจะต้องเป็นแบบนั้นนะ มิวจังนะมิวจังนะเป็นมนุษย์ต่างดาวแท้ๆเลย แต่ทำไมถึงได้คลั่งไคล้กันขนาดนั้นล่ะจ๊ะแย่จริงๆเลย เป็นความคิดที่พิเศษมากๆเลยล่ะค่ะทำเหมือนอาจารย์เป็นสิ่งของสิจ๊ะ
มัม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 
เรนจังเป็นอะไรไปเหรอ
ทาเคยะไม่อยู่
คนแบบนั้นน่ะปล่อยเขาไปเถอะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ตอนนั้นน่ะ ถ้าหากยายนั่นเกิดไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวจริงๆแล้วก็ อืม <laughs> เธออีกแล้วเหรอ จะมาบ่นอะไรฉันอีกแล้ว
ท่านอิคุฮาระดิฉันน่าตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ
ตัดสินใจเหรอ
จนกว่าคุณเรนจะสามารถรับใช้ท่านอิคุฮาระได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์แบบในฐานะเดียสทุกซอก ทุกมุมทุกอย่าง
ทุกอย่างเหรอ
ดิฉันน่าจะเป็นคนเสี่ยมสอนให้ถึงแก่นแท้ให้เองค่ะ
หา
การที่มีคนแบบนั้นอยู่ถือว่าเป็นความอับอายของเดียสอย่างพวกเรานะคะและก็ยิ่งไปกว่านั้นการที่ได้อยู่กับคนประเภทนั้นสำหรับดิฉันที่เป็นแบบอย่างของเดียและเป็นสิ่งที่ โอ้ยไม่อาจจะทนได้แล้วค่ะ
ของแบบนั้นน่ะไม่จำเป็นหรอก
สำหรับนายท่านแล้วนะ เดียที่ทำอะไรไม่ได้เรื่องได้ราวมันไม่ได้ดังใจเลยใช่ไหมล่ะคะ
ก็บอกแล้วไง
โอ้ย
ทางการรับใช้หรือว่านายท่านน่ะมันไม่เห็นจะเกี่ยวข้องอะไรกับฉันเลยนี่นะ ให้ตายเถอะเรื่องแบบนั้นน่ะไม่อยากจะได้ยินอีกแล้ว
โอ้ย เป็นอย่างนั้นเองเหรอคะ
อะไรอีกล่ะ
ดิฉันน่ะไม่ทราบหรอกนะคะว่าคุณน่ะได้ไปทำพิธียอมรับกับคุณเรนกันอีท่าไหนนะคะแต่ว่าดิฉันน่ะหมายถึงท่านอิคุฮาระน่ะรู้จักเรื่องราวต่างๆของเดียสน้อยเกินไปตั้งหากแล้วค่ะ
ดีสอะไรนั่นน่ะไม่เห็นจะอยากรู้สักนิดหนึ่งเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยอะค่ะ ฉันจะแสดงให้ท่านอิคุฮาระได้ประจักษ์ถึงความวิเศษสุดของเดียสอย่างพวกเราเองนะคะ
เออ
เหรอมิวว่าอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยคิดอะไรของเขาอยู่นั้นเนี่ย
ยังเป็นเด็กดีที่ชอบดูแลคนอื่นไม่เปลี่ยนเลยนะ
ก็แค่จุนจ้านเท่านั้นเองแหละ
ทาเคยะกับเรนน่ะจะถูกมิวสั่งสอนอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยฉันจะไปรู้ได้ไงกันเล่า
นั่นน่ะมันต่อจากนี้ไปต่างหากล่ะคะดิฉันจะสั่งสอนให้เองค่ะ
เอ๊ะ ฉันจะไปทำงานพิเศษนะเพราะฉะนั้นคง
แหม ถ้ามีงานก็คงช่วยไม่ได้นะคะ ถึงยังไงวันนี้จะมีแค่คุณเรนก็จะเคี่ยวเข็นให้ถึงที่สุดเลย
อ๋อ
นี่มิวอยากจะถามมาตั้งนานแล้วแหละนะ
อะไรเหรอคะ
เรนกับคนอื่นๆน่ะต่างกันตรงไหนเหรอ
ถ้าจะให้พูดว่าตรงไหนแล้วก็ ทั้งหมดเลยอะค่ะ ใช่ทั้งหมดนั่นแหละค่ะคุณเรนน่ะเรื่องการปฏิบัติต่อนายท่านนั้นเชื่อฟังระเบียบกตัญญูเธอขาดคุณสมบัติเหล่านี้ทั้งหมดเลยค่ะ
เป็นอย่างนั้นเองเหรอ
เป็นอย่างนั้นเองล่ะค่ะ
อืม
มีแค่คนเดียวยังลำบากขนาดนี้ แล้วนี่ดันมีโผล่เข้ามาให้ลำบากเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งโถ่เอ้ยนี่มาอะไรกันเนี่ยเฮ้ยไม่เข้าใจ
ชาอร่อยจังเลยนะ มีอะไรเหรอคะคุณเรน ทำหน้าทำตาเหมือนไม่พอใจอะไรแบบนั้นเลยอะค่ะ ดิฉันน่ะไม่ได้ตามมาเพราะว่าพิศวาสอะไรหรอกนะคะ ในฐานะผู้ดูแลจึงจำต้องมาดูสภาพที่อยู่อาศัยของคุณเรนนะคะ ว่าแต่ว่า ที่นี่น่ะเป็นที่อยู่อาศัยของท่านอิคุฮาระสินะคะ สภาพห้องนรกรุงรังไปหมดเลย หาดูยากนะคะ
ห้องรกรุงรัง
ห้องโกโรโกโซแบบนี้ก็เพิ่งจะเคยพบเห็นนี่แหละค่ะยังกับว่ามันเป็นเรื่องแปลกเลยนะคะเนี่ย
เรนน่ะเป็นคนจัดการห้องนี้เองแหละ จะชมเรนใช่ไหมล่ะมิว
ฉันประชดหรอกย่ะประชดน่ะ
ฮะเชื่อ รู้สึกสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้แฮะ
อู้งานกันเหรอโอ้เดี๋ยวสวยหรอก
ขอโทษครับจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
เอาล่ะเริ่มกันเลยนะคะการฝึกพิเศษทำอาหาร
เข้าใจแล้วล่ะ
ว่าแต่ว่า อาหารของคุณเรนในวันนั้นน่ะ รสชาติเป็นเลิศจริงๆนะคะ เรากลับได้ไปทานอาหารที่บ้านเกิดเป็นรสชาติดั้งเดิมแท้ๆเลยใช่นั่นน่ะเป็นรสชาติที่ทำให้ตาพร่ามัวได้เลยทีเดียว แต่ว่านะ ถ้าหากไม่ถูกปากมนุษย์โลกก็คงไม่มีความหมายอะไรหรอกค่ะดิฉันจะฝึกฝนคุณทำอาหารให้เหมือนกับของที่มนุษย์โลกทานให้เองนะคะ ถ้าอย่างนั้นมีอะไรให้ทำบ้างเอ่ย เอ๊ะนี่มันขนมปังเมลอนนี่คะ อ้าวนี่ก็ด้วย ฮะนี่ก็ขนมปังเมลอน ห้องเนี้ยมีแต่ขนมปังเมลอนเหรอคะเนี่ย โอ้ยไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะเก็บตุนอะไรไว้ทำอาหารเลยหรือยังไงคะ แหมคนอย่างคุณเนี่ยนะ โอ้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ยไม่ไหวเลยพวกเราออกมาซื้อของเพื่อทำอาหารเย็นกันอยู่นะคะ
ครึ่งหนึ่งเป็นของทาเคยะนะไม่ให้มิวหรอก
ว่าฉันนะเป็นห่วงยอดขายของร้านมากกว่าฉันน่ะไม่อยากได้ของแบบนั้นหรอกค่ะ นี่จะว่าไปนะเธอน่าจะต้องเอาทั้งหมดเนี้ยไปให้นายท่านก่อนนะคะ ว่าแต่ว่า ทำไมมันถึงเยอะแบบนี้เล่าขนมปังเมลอนทั้งหมดเลยเหรอ
วันนี้มีปลาบินโทโร่เพิ่งมาเมื่อกี้เองครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ลดราคาให้อีกหน่อยสิ
แหมปลาบินโทโร่ของดีราคาถูกแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ
พูดอะไรอย่างนั้นเล่าวันก่อนปิดร้านไม่เห็นบอกกันเลย
ทำให้พวกเราไม่ได้กินปลาตั้ง1 วันเต็มๆเชียวนะ
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะครับเดือนหนึ่งก็ต้องมีหยุดพักเหนื่อยกันบ้างสักวันสิครับ
พอจะมีปลาหรือเปล่าคะ
ครับเชิญเลยอ้าวเรนจัง
เอ๋ ขอหน่อยนะ
ถ้าเป็นเรนจังแล้วล่ะก็ฉันคงจะต้องยอมอ่อนข้อให้ซะแล้วล่ะนะ
ยอมอ่อนข้อเนี่ยหมายถึงจะลดราคาให้อย่างนั้นเหรอแต่ว่าตอนนี้น่ะมีเหรียญเหลืออยู่แค่3 อันเองนะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็เอาไปเถอะไม่ต้องเกรงใจหรอก
เฮ้ยคุณเกณฑ์ลดให้แต่เลนจังคนเดียวเหรอ
หมายความว่ายังไงฮะ
ก็ได้นะ
เฮ้ยสำเร็จแล้วเลนจังดูเหมือนวันนี้จะซื้อได้ครึ่งราคานะ
ใครเขาพูดแบบนั้นกับเรา
เรนจังพักนี้ไม่ค่อยโผล่หน้ามาให้เห็นเลยนะวันนี้มาซื้อปลาเหรอเก่งจังเลยนะ
ผมไม่ได้พูดแบบนั้นสักกันหน่อยอย่าคิดเอาเองสิครับ
เมื่อกี้ยังบอกว่ายอมไม่ใช่เหรอจะกลับคำไป
คุณเรดพวกเราไม่มีเวลาแล้วนะคะ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะ พวกหนูน่าจะต้องไปแล้วล่ะค่ะ
มีอะไรอย่างนั้นเหรอมิว
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เนี่ยถ้าหากว่าคุณยาย ยอมให้ฉันออกมาซื้อของเข้าบ้านแบบนี้บ้างแล้วก็ฉันก็คงจะ รู้จักทุกคน <laughs> เข้าใจไหมคะ เครื่องปรุงน่าจะต้องใส่ตามลำดับตัวอักษรนะ นี่ตั้งใจฟังอยู่หรือเปล่าคะ นี่นะอย่าเอาไปใส่แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวตัวก็ไม่สูงกันพอดีหรอกค่ะ ให้ตายสิ ไม่รู้ถึงขนาดนี้เนี่ยนะ ตอนอยู่ใน community ไปเรียนอะไรมาฮะ อย่าบอกนะว่าคุณเรนไม่มีแม้แต่ community ที่สังกัดอยู่เลยนะ
เออ
ถ้าเป็นเดียสที่อยู่ในโลกนี้แล้วก็ ทุกคนจะต้องสังกัดอยู่กับธานาโทสสิ
เรนก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ งั้นก็ช่างเหอะ พอได้เห็นเธอแล้วเนี่ยนะ ก็รู้สึกว่าไม่น่าจะไว้ใจเลยนะคะ ขาดความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโลกนี้มากเกินไป ที่เขาว่าเข้าเมืองตาเหล่ก็ต้องเหล่ตาตามใช่ไหมล่ะคะ
เหล่ตา
เข้าใจไหมคะคุณเรน ที่ดาวดวงนี้นะเขาไม่ค่อยจะเปิดกว้างเรื่องนายท่านกับทาสเท่าไหร่แล้วค่ะ ดูเหมือนว่าบนดาวดวงนี้ระบบทาสน่ะมันจะกลายเป็นของโบราณไม่ทันสมัยไปซะแล้วล่ะค่ะ
ทันสมัย
การที่จะทำให้นายท่านถูกใจน่ะ ต้องไม่แสดงความเป็นทาสออกมาตรงๆแบบนั้นรู้ไหม อย่างน้อยนะก็ต้องทำตัวเหมือนไม่ได้อยู่ในฐานะทาส นี่น่ะเป็นข้อสำคัญของการใช้ชีวิตทาสบนดาวดวงนี้เลยนะ เข้าใจไหมคะ
เหมือนจะเข้าใจอยู่หน่อยนะ
จริงๆเหรอคะ เอาช่างเหอะตั้งใจพัฒนาตัวเองให้ท่านอิคุฮาระอึ้งจนพูดไม่ออกไปเลยดีกว่านะคะ
พูดไม่ออก
เอาละถ้าไม่พยายาม ตั้งแต่ตอนที่ยังให้ความสำคัญกับสิ่งสำคัญได้ ถ้าสูญเสียไปเมื่อไหร่แล้วก็ มันจะสายเกินไปนะ
มิว
เอาละคุณเรนรีบๆทำให้เสร็จเร็วๆเข้าเถอะค่ะ
เข้าใจแล้วล่ะ ขอจบการรายงานครับ
Zero Number นะ ไม่อยากเชื่อ ว่ามันจะทำพิธียอมรับไปเรียบร้อยแล้วนะ
ถ้าหากทำพิธียอมรับไปแล้วก็ แค่เรียกกลับมาเฉยๆคงไม่ได้แล้วครับ ท่านรูบี้
ดูแล้วแหละนะลงไปสักทีสิ ซากิ รีบๆพาตัว Zero Number กลับมาสิ
แต่ว่า จากที่คีรายงานเมื่อกี้นี้นะ
หุบปากเถอะนะก็ที่ผ่านมานะเพราะไบเตอร์อย่างแกมัวแต่อืดอาดอยู่นะสิถึงได้เกิดเรื่องแบบเนี้ย การปล่อยให้ของมีตำหนิแบบนั้นออกสู่สายตามนุษย์นะ ทำให้กลุ่มธานาโทสของเราได้รับความอับอายเป็นอย่างมาก ซากิ แกจะต้องพากลับมาให้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการฝ่าฝืนกฎก็ตามทีเถอะ
งั้นฉันจะสั่งให้เนียตามหาต่อไปก็แล้วกัน
ดึกดื่นป่านนี้แล้วล่ะสินะนี่ได้เวลาที่จะต้องกลับกันแล้วล่ะนี้
เอ๋ยยิ่งไม่ค่อยรู้จักถนนหนทางในญี่ปุ่นซะด้วยสิ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ย ทำได้ไม่เลวเลยนะเนี่ย
เธอน่ะเอาแต่ดูอย่างเดียวไม่ใช่หรือไงกัน แล้วมันก็ยังเร็วเกินไปที่คิดจะพักนะ
ยังจะทำอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ
ห้องนี้นะยังขาดการตกแต่งอยู่หน่อยนะคะ
การตกแต่ง
ถ้าเป็นแบบนี้นายท่านคงไม่รู้สึกผ่อนคลายแน่ค่ะ Let's reform time เราจะต้องแปลงโฉมห้องที่มีสภาพรกรุงรังห้องนี้สมัย ให้ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะ คุณเรนเร็วๆเข้าสิ
นะ
ถ้ามัวแต่เหม่อแล้วก็นะเดี๋ยวนายท่านจะกลับมาซะก่อนไม่รู้ด้วยนะคะ
เข้าใจแล้วล่ะ
แล้วนี่มัน อะไรเนี่ย คิดว่าพอเสร็จจากงานพิเศษแล้วจะได้กลับมาที่ห้องของตัวเองซะอีกนะเนี่ย
ผ่อนคลายไงล่ะ มิวบอกว่า ถ้าหากทำแบบนี้แล้วทาเคยะจะรู้สึกผ่อนคลายยังไงล่ะ ทาเคยะผ่อนคลายหรือเปล่า
จะไม่ผ่อนคลายได้ยังไงกันเล่า
วันนี้ได้ทำอะไรดีๆแล้วล่ะนะ พรุ่งนี้ก็ จะต้องพยายามอีก ต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่า
มิวจังน้ำเย็นไปหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อไม่หรอกค่ะรู้สึกสบายสุดๆไปเลยค่ะคุณยาย
ให้ตายดิทำแต่เรื่องไม่เข้าท่าทั้งนั้นเลย
ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
จะไปได้ได้ยังไงกันเล่า
ดึกดื่นป่านนี้แล้วยังคิดจะหนีไปไหนอีกเหรอ
เนเนโกะช่วยฟังหน่อยสิ
ยังมาไม่ถึงอีกงั้นเหรอแปลกจังเลยนะ
พูดถึงอะไรอยู่เนี่ย
ได้จดหมายแล้วไม่ใช่เหรอ
จดหมายเหรอ
พี่ขาเจอแล้วเจอแล้ว
นัตสึเกะ นัตสึเกะ
<laughs>
Let's go 明日もハッピー Go go 不思議なハッピー。みんなみんないらっしゃい。ハッピーコスモス。きっと私のプワワワ感じたんだね。それは天然だって偶然だって。飛んで飛んで騒ごう。ハッピーコスモス。絶対無敵でぽよよよん。間違えても気にしない。だったらなんとかなりそう。周りのことははいはい構わない。悪い空の彼方へときめき探して。高く高くね。 3、2、1 で行くんだよ。未来の地図はどこにもありません。だから元気な笑顔で進みましょう。 Go! Go!
ฮะท่านอิคุฮาระมีน้องสาวด้วยเหรอคะ
แถมยังใส่หมวกอีกด้วยนะ
หมวกเหรอ
ก็แค่อยากตกใจไปด้วยนะไม่มีอะไรหรอก
มันจะเกินไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวตอนต่อไปน่ารังเกียจ แล้วยังเป็นเด็กมอต้นด้วยนะ